รายการเว่านัวหัวม่วน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ มาพบกับผมปอไดโฮมนะครับทุกวันจันทร์หอวันศุกร์ครับพี่น้องครับสองโมงห้าสิบหอสามโมงห้าสิบนะครับทางช่อง พี เอส ไอ หนึ่งศูนย์หก Thai Variety Channel ครับพี่น้องพี่น้องอ้าวทักทายนะครับทุกช่องทางเลยกันละกันนะครับบ่ว่าสิเป็น Facebook Fanpage นะครับของ Esan-TV YouTube Esan-TV นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับรวมถึง Mobile Application นำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันมีกลับไปดาวน์โหลดกันได้ครับเบิ่งฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ที่สำคัญดาวน์โหลดฟรีพร้อมบ่แม่นแอปเสียเงินจ้านั่นแหละครับผมก็มีระบบทางโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับมี พี เอส ไอ นะครับ InfoSat กิม เอ็ม แซด นะครับผม ไอ พี เอ็ม นะฮะล้วนแล้วแต่อยู่เลยร้อยหกครับพี่น้องครับว่ามือนี้ผมกลิ่นพันกันมันเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวต้องบริหารปากจังหน่อยแน่นะครับพี่น้องครับเอามือนี้นะครับวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์ของปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับผมสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ที่สิ้นเดือนแล้วนะครับเพิ่แป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะผ่านมาสามสัปดาห์นะครับผมเดือนมีนาก็จะสิ้นไปแล้วสิก้าวเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมหนาร้อนเต็มโตนะครับแต่ว่าปีนี้นะสิได้งดคลายร้อนกันนะครับพี่น้องครับรู้สึกว่าสิฟันยอดธงมาแล้ว <laughs> นะครับว่าโอเค cancel สงกรานต์นะครับผมแต่กะให้ไปมาหาสู่กันได้นะครับผมกลับไปไหว้พ่อไหว้แม่ได้แต่ห้ามเล่นน้ำนะครับหรือใครอยากเล่นในเฮือนจริงๆก็เล่นได้ได้พี่น้องผมสิดื้ออยู่ผมสิบ่เสือฟังมันอยู่อันสคบสคบวยอย่างนี้ผมสิอยู่เฮือนเนี่ยผมสิเอาน้ำอาบอาบใส่เจ้าของเนี่ยเบิ่งนู้นสิมาจับอีหยังนะครับเออคนสิมีความสุขกับมาห้ามกันเนาะที่จริงเนี่ยโรคภัยเนี่ยผมสิบอกเลยถ้าเจ้าบ่ปล่อยมามันบ่มาดอก เออนะบอกเลยอารมณ์เสียเปลี่ยนเรื่องดีกว่าพี่น้อง <laughs> เอ้าโอเคครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับผมเดี๋ยวเปิดจิไล่ขานี้นะครับผมเครื่องสีขาวออนซ่อนครับผมสีขาวดีมีมาตรฐานของเครื่องสีขาวออนซ่อนครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเครื่องสีขาวของเราเหลือเพียงรุ่นเดียวนั่นคือรุ่นหนึ่งหัวตะแกรงธรรมดาครับพี่น้องครับเรื่องเครื่องตัวนี้นะครับกับมีมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับผมสีขาวได้ปริมาณหลายนะครับนี่เทลงไปนะครับผมเปิดสวิตช์นะครับเออเสียบปลั๊กก่อน <laughs> เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับพี่น้องเครื่องเฮ็ดงานครับห้องกับปั๊บนะครับขนาดความขาวของความดำของเขาได้นะครับอยากให้มันเป็นขาวกล้องบอกกับหมุนเอาฮะหมุนปรับเอาอ่าสีแบบไอ้คือจังแบบมีมีอ่าข้าวเปลือกติดมานำแน่จังหน่อยแต่ว่าพ่อแม่นว่าข้าวเปลือกหลุดหลอดมาได้พี่น้องหมายถึงว่าสีลักษณะของข้าวซ้อมมืออย่างสีก็เลือกได้นะครับผมสนใจก็ติดต่อกับเขามานะครับแล้วเขาก็มีเครื่องซับย่อยซับยาครับพี่น้องครับเครื่องซับย่อยซับยาตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนและบวกกับโปรโมชั่นที่ออกมาณตอนนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าที่เด็ดนะครับผมเครื่องซับย่อยซับยาเนี่ยครับผมมีมอเตอร์ขนาดใหญ่ขึ้นกันนะครับเฮ็ดให้ประสิทธิภาพการซับนี่มีความแรงสูงนะครับพี่น้องซับปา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 บโอ้ยขาดมุนไอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ยใส่งานง่ายขึ้นกันครับผมเสียบปลั๊กนะครับเปิดสวิตช์เครื่องติดเฮ็ดงานเอาไปซับใส่เลยครับพี่น้องปรับขนาดความหยาบความ ละเอียดของการซับได้เนี่ยครับปุ่มนี้เลยครับผมปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าเกียร์ปึ้งเสียบนะครับกดสวิตช์นะเสียบเข้าไปอยากซับอย่างซับได้หลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นต้นกล้วยหยวกกล้วยกุ๊กกล้วยนะครับ อ้อยนะครับกิ่งไม้อ่อนๆนะครับผมแล้วก็วัสดุที่เป็นอ่อนๆนะครับถ้าอันต้นกล้วยมันไงนิดหน่อยกับพาให้มันบางๆนะพี่น้องเด้อเพราะว่าหู้เนี่ยหู้เข่าเห็นบ่ครับพี่น้องมันสิอันน้อยๆสักนี่แหละครับผมแต่ว่าประสิทธิภาพในการซับมันนี่สุดยอดอีหลีนะครับผมสนใจตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคานะครับเฮาลดลงจากเดิมนะครับ เครื่องสีขาวแปดเก้าเก้าเก้าเฮามาขายครับ เครื่องซับย่อยหนึ่งสองเก้าเก้าเก้าเฮามาขายเฮาขายราคานี้ มามาแล้วนะครับผมลดลงไปนะครับผมตอนนี้นะครับเครื่องสีขาวลดเหลือเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าอยากได้สองเครื่องเครื่องที่สองซื้อไปนะครับผมลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเครื่องละ ห้าพันเก้าสิบเก้า บาทครับพี่น้องครับ ผมบอกเลยว่าราคานี่หาใส่บ่ได้อีกแล้วถ้าซื้อสองเครื่องนี่ประหยัดเงินกระเป๋าเกือบ ห้าพัน หมดเลยพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เครื่องสีขาวกับเครื่องซับย่อยก็เอาราคาตั้งต้นเครื่องซับย่อยมากครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่เฮาตั้งขายไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าซื้อเครื่องสีเข่ากับเครื่องซับย่อยนะครับพี่น้องครับการสิซื้อได้ในราคาเพียง เก้าพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองสำหรับเครื่องซับย่อยนะครับผมก็ร่วมกันก็สิเป็นประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมประหยัดเงินไปหลายๆพันเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องและก็เครื่องซับย่อยนะครับปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันมาตอนนี้เฮาบ่ขายแน่นอนผมบ่ขายผมบ่ขายเฮาขายราคานี้ครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเออนะครับผมถ้าซื้อสองเครื่องล่ะลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเหลือเพียง เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทโอ้ยซ้ำได้ฟรีพี่น้องเอ้ยนะครับถ้าเกิดอยากได้เครื่องสีขาวน้ำล่ะนะฮะเครื่องซับย่อยคู่กับเครื่องสีขาวคือกันเลยครับผมเอาราคาตั้งต้นมา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าสิซื้อเครื่องสีขาวได้ในราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองว้าวว้าวนะครับสนใจโทรกันมาเลย ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ มีบริการส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางอยู่บ้านได้เลยพี่น้องเอ้ยอ่าต้องบอกเลยครับโปรโมชั่นนี้นะเฉพาะช่อง Thai Variety Channel เท่านั้นนะครับไปเบิ่งช่องอื่นบ่ได้เด้อบ่ได้ราคานี้ได้ราคาตั้งต้นนะครับพี่น้องครับและที่สำคัญนะครับมีแค่เฉพาะรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์กับรายการ I Love Music เท่านั้น <laughs> เพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับถึงแม้ซุมือนี้นะครับเวลานี้นะฮะฤดูนี้มันอาจสิยังบ่ได้บ่ได้เกี่ยวเข่าไปสีมาพี่น้องแต่ว่าพอหอดง่ามที่เจ้าสีสีเข่าเนี่ยผมบอกเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเอาละช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ามีศิลปินมาโปรโมทในรายการของเราเช่นเคยนะครับผมสิเป็นไพ่นั่นทากันข้าวเดียว
รายการเว่านัวหัวม่วน
แบกจกแบกจอบแบบเสียมฝ่าฝ่าลงเทียงไปเคลียร์คุ้ยขี่เขาบอกว่าอยู่สายสีมีแมงกุจีกะยอนขี่ควายลายสมเจ้าว่าเป็นตะนายว่ากันคักลายว่าข่อยมักขี่หมู่เจ้าลองเบิ่งละตีว่าแมงกุจี รสชาติมันเป็นจังใด แบกจกแบกจอบแบบเสียมเฝ้าเตือนขึ้นมาเมื่อตอนตีสี่ไปบ่ทันเขาสักทีมันมักปวดขี่เอาตอนตีสี่บิดรถเฝ้าใส่เกียร์ซีตาลีตาล้านมาหอดใส่สีสองตาจ้องมองหาขี่แต่เสียได้เด้ กองขี่ควายมันบ่มี โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยแมงกุจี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 ไปหาลี อยู่หมองใด โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยแมงกุจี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 ไปหม่นขี้ อยู่หมองใด กุจีเป็นโตจังใดมีหัวมีแขนมีขาอยู่บ่บอกลาจักหน่อยได้บ่ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพอเคยเห็นตัวสั้นหรือว่าตัวยาวตัวมันสีหยังกันแท้ตัวใหญ่ซ้ำสร้างอยู่บ่คันขัวมันสีเสียบ่บ่มาก็อยากซิมเบิ่งเด้อยากซิมก็อยากซิมอยากซิม ลาลาก่อนละเด้อลาก่อนละเด้อว่าแมงกุดจีบ่ขอกินอีกสักทีย้อนแมงกุจีมันดุดแต่ขี้ขี้ควายมันก็พอทนแต่นี่อะไร มันดูดฮอดขี้คน โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยแมงกุจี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 ไปหาลี อยู่หมองใด โอ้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 ยโอ้ยโโอ้ย แมงกุจี กุจีกุจีกุจี ไปหม่นขี้ อยู่หมองใด กุจีเป็นโตจังใดมีหัวมีแขนมีขาอยู่บ่บอกลาจักหน่อยได้บ่ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพอเคยเห็นตัวสั้นหรือว่าตัวยาวตัวมันสีหยังกันแท้ตัวใหญ่ซ้ำสั่งอยู่บ่คันขัวมันสีสะบอขัวมากก็อยากซิมเบิ่งเด้อยากซิมก็อยากซิมอยากซิม ลาลาก่อนละเด้อลาก่อนละเด้อว่าแมงกุดจีบ่ขอกินอีกสักทีย่อนแมงกุดจีมันดุดแต่ขี้ขี้ควายมันก็พอทนแต่นี่อะไร มันดุดฮอดขี้คน
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเข้ามาช่วงที่สองของรายการนะครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่กับศิลปินสาวน้อย มีน้ำมาเอียงครับ
ข้าวตังอินดี้ เอ เอส ดับเบิลยู Record ค่ะ
ข้าวตังน้องข้าวตังอินดี้
เอ เอส ดับเบิลยู Record
น้องข้าวตังชื่อจริงน้องข้าวตังนามสกุลอินดี้
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะ พี่พ่อหยอกเล่นเป็นคนภาคอีสานไหมลูก
ไม่ค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีอ้าวมามากับ น้องอีกคนชื่ออะไรแล้วนะ
แพรวาค่ะ
น้องแพรวาเออใช่วันวันนี้มาคนละวัน
ใช่ค่ะ
นี่เดินทางมาจากจันทบุรีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่มาพร้อมกันน่ะ
เพราะว่า
ไม่ว่าง
เขาติดเรียนค่ะ
อ๋อติดเรียนอยู่แล้ววันนี้หนูโดดเรียนมาใช่ไหมคะลูก
เรียน เปล่าค่ะ ลาครูเขามา
อ๋อลานครูมาดีแล้วอย่าไปโดดเรียนมันเจ็บขา
ค่ะ
<laughs> โอ้ยแล้วเอฟเอฟเฟกจะมาช้าขนาดนี้ไม่ต้องทำมาหากินกันพอดีป้อไทยโฮมนะอ้าวเดี๋ยวพักกันคราวเดียวเนาะ
ค่ะ
พักกันคราวเดียวเข้าใจอยู่ใช่ไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ครู่เดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
คุณผู้ชมครับผมวันอาทิตย์นี้นะครับซิมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่จัดโดยสถานีโทรทัศน์ เอ็ม วี ที วี ร่วมกับสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับผมเป็นฟรีคอนเสิร์ตการกุศลครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพลงรักเพลงคิดถึงนะครับผมนำโดยศิลปินรุ่นใหญ่นะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับโบสิเป็นทศพลหิมพานต์สัญญาพนราย รุ่งสุริยาดำรงวงทอง เด่นชัยสายสุพรรณสายยันลายไทย เพ็ญนภามุกดามาศดวงตาคงทองรักไพวันคำพรีศรีปฐมและน้องพึ่งหวานทีวีวีสิกนะครับผมเจ้าสิได้พอกับบทเพลงในอมตะนะครับผมที่ดังในอดีตนะครับรวมถึงเพลงฮิตของโซเชียลในปัจจุบันนะครับผมศิลปินทุกคนนะครับผมมาร้องสดๆในเวทีของเรานะครับพร้อมกับวงดนตรีลูกทุ่งบางใหญ่นะครับผมดำเนินรายการโดยพิธีกรเคนสองแควลูกตาลชนทิชา และคมซุปเปอร์โจ๊กครับพ่อแม่พี่น้องครับ เติมเต็มความอิ่มความบันเทิง สาม ชั่วโมงเต็มๆทางช่อง Thai Variety Channel พี เอส ไอ หนึ่งศูนย์หก นะครับผม เอ็ม วี ที วี พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับและกับแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ Facebook Fanpage ของ Esan-TV YouTube ของ Esan-TV นะครับผม Mobile Application ของ เอ็ม วี ที วี ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับพี่น้องครับ ติดตามกันได้เลยครับผม เริ่มสตาร์ท สิบแปดนาฬิกาฮอด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือภาษาบ้านเท่ากับหกโมงแลงฮอดสามทุ่มแลงนี่แหละครับพี่น้องครับก็เตรียมเบิงกันได้เลยนะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้โซนสายไหมนะครับผมมาเบิงในสตูดิโอเฮาเลยก็ได้นะครับผมหาข้าวหาน้ำมากินเองพร้อมเรื่องเขาบ่มีข้าวเลี้ยงครับพี่น้องครับรายได้ทั้งเบิดนะครับผมส่งเสริมสนับสนุนวงการเพลงลูกทุ่งนะครับผมของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับผมวันอาทิตย์นี้พอกันครับผมมาพอครับผมปอดไทยโฮมได้ในสตูดิโอนะครับผมผมมาเป็นกรรมกรครับมือหนึ่งบริเป็นพิธีกร นะครับอ้าวมาสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งชื่ออะไรนะลูกพี่ความจำสั้นมากเลย
สวัสดีค่ะ ข้าวตังอินดี้ เอ เอสดับเบิลยู
ข้าวตัง
คอร์ด
ข้าวตังอินดี้
เอ เอส ดับเบิลยู
เอ เอส ดับเบิลยู Record นั่นคือชื่อค่ายนะครับแล้วข้าวตังอายุเท่าไหร่แล้ว
และคอร์ด ใช่ค่ะ ปีนี้สิบสามค่ะ
สิบสามปีหน้าเท่าไหร่
ปีหน้าสิบสี่ค่ะ
และปีที่แล้ว
ปีที่แล้วสิบสองค่ะ
โอ้หัวเร็วมากหัวเร็วมากใช้ได้ใช้ได้เรียนอยู่เรียนอะไรลูก
โรงเรียนบ้านหนองเจ๊กสร้อยค่ะ
บ้านหนองเจ๊กสร้อย
ใช่ค่ะ
บ้านหนองเจ๊กสร้อยอำเภอ
แก่งหางแมวค่ะ
จังหวัด
จันทบุรี
อ่าฉะฉานมากๆนะครับผมนี่นี่เขาไม่ไม่ตื่นเวทีเลยนะฮะตื่นไหมตื่นไหมลูก
ไม่ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ทำไมเราถึงไม่ตื่นเต้นมีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อย
มันเหมือนมันเคยขึ้นประกวดแล้วค่ะ
อ๋อเคยขึ้นประกวดร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ประกวดแนวไหน
ลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยเป็นพ่อแม่คือใคร
เป็นสไตล์เพลงค่ะ
อ๋อเป็นสไตล์เพลง พี่นึกว่าลูกชื่อทุ่งเป็นสไตล์เพลงลูกทุ่งหนูถนัดร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลางหรือลูกทุ่งอีสานคะ
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ เป็นลูกทุ่งอีสานก็ได้ค่ะ
ลูกทุ่งอีสานเวลาเราประกวดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีเพลงประจำตัวเนาะอย่างเช่นเราเป็นคนไทยเราก็มีเพลงชาติที่ร้องเพลงชาติใช่ไหมอย่างหนูเนี่ยเวลาขึ้นประกวดใช้เพลงอะไรประกวด
มีหลายเพลงเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่ เพลงที่ชอบที่สุดลูก
ที่ชอบที่สุดจะเป็นเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาของของใครนะพี่คุ้นอยู่พี่พี่ตั๊กแตนไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่ใช่ไหมพี่ต่ายอรไทย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พี่พุ่มพวงดวงจันทร์
ไม่ใช่ค่ะ
ใครล่ะลูก
หนูจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> สรุปก็เลยคุณผู้ชมก็เลยไม่ได้รู้กับผมนะครับเอาโซโล่ซะหน่อยสาธิตหน่อยสาธิตหน่อย สมมุติว่าอยู่เวทีประกวด
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้ จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
พี่นึกออกแล้วของพี่ฝนธนสุนทร
ใช่
เออนะครับพอทำนองขึ้นมาปุ๊บแล้วหน้าพี่ฝนลอยมาเลยร้องเพราะมาก เสียงดีมากหนูหัดร้องเพลงเองหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่สอนคะ
ก็เขาเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็ค่อยๆหัดมา
อืมตั้งแต่เราอยู่ในท้องเลยใช่ไหม
ไม่เด็กขนาดนั้นค่ะ
อ๋ออ๋อไม่เด็กขนาดนั้น <laughs> กี่กี่ขวบ
ประมาณ ห้าหกขวบได้
เออผมผมจะโดนน้องข้าวตังต่อยไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ประมาณห้าหกขวบเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มชอบร้องเพลงแล้วใช่ไหมครับเออแล้วอย่างนี้เนี่ยพอเป็นประกวดร้องเพลงแล้วมารู้จักกับค่ายเพลงนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ คือมีคนเขาติดต่อมาค่ะ
อ๋อติดต่อทางไหนครับ
ทางโทรศัพท์ค่ะ
ทางโทรศัพท์เลย
ใช่
คุณพ่อคุณแม่หรือโทรศัพท์ส่วนตัวหนู
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาต้องไปเคยเห็นหนูที่ไหนแน่เลยเขาไปเห็นที่ไหน
น่าจะเป็นประกวดร้องเพลงนี่แหละค่ะ
อ๋อประกวดร้องเพลงก็เลยหาศิลปินเด็กอยู่นะครับผมแล้วหนูตอบตกลงเลยไหม
ก็ ตกลงค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีเพลงของตัวเองไหมก่อนที่จะมาอยู่ค่ายเพลงเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีแต่ร้องเพลงคนอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
และทีนี้พอมีเพลงของตัวเองที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับชื่อเพลงอะไร
ใช่ค่ะ กุจจีค่ะ
กุดจีเข้าใจไหมว่ามันคืออะไร
มันเป็นแมลง
เป็นแมลงชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง
พี่ไม่แน่ใจว่าภาคกลางมีหรือเปล่านะแต่ว่าภาคอีสานเขาเรียกกุดจีภาคกลางเขาเรียกอะไรลูก ดักแด้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยสันทัดภาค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 กลางเท่าไหร่นะครับผมเพลงกุดจีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เหมือนแบบว่าเป็นเด็กทุ่งนาไปหาขุดกุจีอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมแล้วเจอไหม
ไม่ไม่น่าเจอค่ะ เหมือนจะไม่มี
<laughs> ไม่ได้ไม่มี ที่แถวจันทบุรีมีทุ่งนาไหมลูก
พอมีบ้างค่ะ
เพราะว่าจันทบุรีเนี่ยภาคตะวันออกส่วนใหญ่จะเป็นสวนเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุ่งนามีด้วยเหรอ
ก็พอมีค่ะ แต่ว่าเป็นส่วนน้อย
เออมันน้อยเนาะทางทางอีสานเนี่ยเขาจะไปขุด อะไรนะขุดแถวทุ่งนากันเออเวลาหน้าหน้าหน้าร้อนหน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าอยู่จันทร์เนี่ยน่าจะไม่มีให้ขุด <laughs> แล้วเพลงสำเนียงอีสานใช่ไหมครับเพลงนี้
ใช่ค่ะ
อาจารย์อะไรแต่งเพลงให้
เป็นเอ่อบาโออินดี้ค่ะ
บ่าวโออินดี้อ๋อ แล้วทำดนตรีที่เดียวกันกับน้องแพรวาไหม
ที่เดียวกันค่ะ
อ๋อที่เดียวกันเลยพร้อมอัดไปอัดพร้อมกันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
อืม
หนูอัดก่อน
อ๋อหนูหนูอยู่ก่อนน้องแพรวาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ค่ายเพลงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็ปล่อยลง
ใช่
YouTube เรียบร้อยแล้ว
ปล่อยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับดีไหม
ก็ถือว่าดีค่ะ
อ๋อถือว่าดีอยู่เนาะเพื่อนๆมีแซวว่าเฮ้ยไม่เป็นนักร้องแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เพื่อนๆมีถามไหม
มีค่ะมี
อ๋อแล้วเขาตื่นเต้นกับเราไหม
ไม่รู้ความรู้สึกมันเหมือนกันค่ะ
<laughs> ไม่รู้ความรู้สึกมาเหมือนกัน อายุสิบสามปีนี่อยู่ชั้นอะไร
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งอ๋อเพิ่งขึ้นมหนึ่งพอดีเลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีเพื่อนๆที่แบบชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีด้วยกันบ้างไหม
มีค่ะ
อืมเป็นเป็นแก๊งยังไงหรือว่าเป็นเป็นวงเลย
ไม่เป็นวงค่ะ
อืม
ก็แบบว่าแค่ตอนพักเที่ยงก็มาชวนกันร้องเพลงอะไรประมาณนี้
อ๋อเราจะเป็นนักร้องนำเลย แล้วเพื่อนก็เป็นแดนเซอร์
ไม่ไม่ค่ะไม่เป็นแดนเซอร์
<laughs> แล้วแล้วอย่างนี้เพื่อนเข้าไปดูใน YouTube กันบ้างยัง
เข้าไปดูค่ะ
อ๋อเราก็แชร์ออกใน Facebook อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เราก็เป็นศิลปินคนเดียวในโรงเรียนเลยไหมเนี่ย
ไม่ค่ะมีอีก สามสี่คนค่ะที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
แล้วอยู่สังกัดเดียวกันด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อไปกวาดมาหมดเลยเหรอครับ <laughs> ในห้าง <laughs> นะก็เป็นเพื่อนกันหรือเป็นรุ่นพี่
มีรุ่นพี่สองคนค่ะแล้วก็เพื่อนอีกสองคน
อ๋อ แพรวาโรงเรียนเดียวกันไหม
โรงเรียนเดียวกันค่ะ
อ๋อ น้องแพรวาก็โรงเรียนเดียวกันพี่ป้อจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ชื่อโรงเรียนอะไรนะลูก
โรงเรียนบ้านหนองเจ๊กสร้อยค่ะ
บ้านหนองเจ๊กสร้อยระวังค่ายเพลงค่ายนี้ให้ดีนะครับไม่งั้นลูกศิษย์คุณเนี่ยคุณจะเสร็จเขาหมด <laughs> ไปกวาดมาเป็นศิลปินหมดเลยนะครับผมนี่ก็คือสาวน้อยจากจังหวัดจันทบุรีนะครับค่ายเพลงอะไรนะ
Indie เอ เอส ดับเบิลยู Record ค่ะ
อ่า Indie เอ เอส ดับเบิลยู Record นะครับค่ายนี้ปั้นฝันให้เด็กๆจริงๆเนาะนะครับตื่นเต้นไหมรู้สึกคุณพ่อคุณแม่ดีใจไหมวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยไหมลูก
ค่ะ มาแต่ย่าค่ะ
อ๋อมาแต่ย่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างนะทำงาน
ค่ะ
อ่าดีใจไหมคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเอ้ยลูกมีเพลงแล้วมี เอ็ม วี ด้วยนี่
มีค่ะ
อ๋อมี เอ็ม วี ด้วยตื่นเต้นกันไหมที่บ้าน
ก็ก็ตื่นเต้นค่ะ
อุ้ยตอนพี่ป้อมีเพลงตอนแรกนะครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยนอนไม่หลับสามวัน
เพราะอะไรคะ
ร้องไม่เพราะเลยคุณร้องไปได้ยังไง เออไม่นะเอาเอฟฟงเอฟเฟกไปไหนแล้วล่ะอีอ้วน เออไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยอุตส่าห์เล่นมุก นะครับเอาเดี๋ยววันนี้เอา เอ็ม วี มาฝากด้วย
ใช่ค่ะ
ครับชื่อเพลงอะไรนะอีกที
กุจจีค่ะ
เอ้าคุณผู้ชมไปรับชม เอ็ม วี เพลงกุจจีกันครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
อากาศมาช่วงสุดท้ายของรายการครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะให้น้องเขาเข้าตังใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ฝากผลงานเลยครับลูกครับ ช่องทางการติดตามจัดเต็มเลยครับ
ก็ฝาก YouTube ด้วยนะคะ YouTube Indie เอ เอส ดับเบิลยู Record นะคะแล้วก็ อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เพจใน Facebook ค่ะชื่อเดียวกันเลย Indie เอ เอส ดับเบิลยู Record นะคะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อนะคะของค่ายคือ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สาม ห้า สาม ค่ะ
ครับผมอ้าวคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องไปได้เลยนะครับที่ค่ายเพลงได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เอาเพลงมาฝากพี่อีกเพลงหนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพลงอะไรครับ
ตากหนอค่ะ
ตาฮักหนอนะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมสนุกในการมาใหม่นะครับลูกนะเอาเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยบทเพลงกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันห้าโมงเย็นนะครับในรายการ
ใช่ ค่ะ
I Love Music นะครับผมลำลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจแต่แต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ่ยสิมีสิทธิ์ในบ่นอที่สิพาอายนั้นไปว่าอีพ่อกับอีแม่ จะสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้าของปานว่าพักสมแปนจากผู้บ่าวทางใดเพิ่นสิเอาไปเป็นแฟนคือมาอุกคือมาอังคือมาสั่งข้าแต่น้องมาจะของเป็นหยังคือผู้หาย หน้าตาจังสิมีแฟนละไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังบ่ได้มาหลอกมาโลตัวให้อายสั่งดอกนะ จากคนนี้ยังมาเป็นตาฮักท่านนอเป็นตาไม่หยอกอยู่เฮือนเทเด น้องคนนี้สิยอมทุ่มเท และสิยอมเป็นสายเปย์คันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญได้สู้นคิงอยู่บนน้อ หน้าบ่งามแถมผู้ให้ ก็อยากให้อายนั้นเปิดใจหันมาแนมน้องก็ได้ จากน้อยก็ยังดี สิมีบุญได้สู้นคิงอยู่บนน้อ จะสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้าของปานว่าพักสมแปนจากผู้บ่าวทางใดเพิ่นสิเอาไปเป็นแฟนคือมาอุกคือมาอังคือมาสั่งคือจะน้อมมาจากของเป็นหยังคือผู้หาย หน้าตาจังสิมีแฟนแล้วไปมีคนรู้ใจแล้วหรือยังบ่ได้มาหลอกมาโลตัวให้อายสั่งดอกนะ จากคนนี้ยังมาเป็นตาฮักท่านนอเป็นตาไม่ยอกอยู่เฮือนเทเด น้องคนนี้สิยอมทุ่มเท และสิยอมเป็นสายเปย์คันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญได้ซูนคิงอยู่บนน้อ หน้าบ่งามแถมผู้ให้ ก็อยากให้อายนั้นเปิดใจหันมาแนวน้องก็ได้ จากหน่อยก็ยังดี จากคนนี้ยังมาเป็นตาฮักท่านนอเป็นตาไม่หยอกอยู่เฮือนเทเด น้องคนนี้สิยอมทุ่มเท และสิยอมเป็นสายเปย์คันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญได้ซูนคิงอยู่บนน้อ หน้าบ่งามแถมผู้ให้ ก็อยากให้อายนั้นเปิดใจหันมาแนมน้องก็ได้ จากหน่อยก็ยังดี สิมีบุญได้ซูนคิงอยู่บนน้อ
รายการเว่านัวหัวม่วน